สหรัฐแทบช็อกส่งเรือดำน้ำติดนิวเคลียร์ทำซ่าป่วนช่องแคบฮอร์มุสโผล่ขึ้นมาเจอทัพอิหร่านอยู่เหนือผิวน้ำถึงผวาตอร์ปิโดจากเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน หกหก ดร.ปฐมพงศ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Blockdit เปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวสำคัญของกองทัพอิหร่านภายหลังได้อาวุธทันสมัยและทรงอานุภาพยิ่งจากพันธมิตรอย่างรัสเซียนั้นทั้งนี้เนื้อหาที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปฐมพงศ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้ออกมาโพสต์เผยแพร่มีเนื้อหาที่ชวนติดตามว่ามาแล้วครับซู สามสิบห้า ของอิหร่านเครื่องบินรบล้ำสมัยของรัสเซียก็คือซู สามสิบห้า ทยอยเดินทางจากรัสเซียมาถึงสนามบินอิหร่านเรียบร้อยแล้วอิหร่านเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศได้สำเร็จไม่เพียงแต่เครื่องบินรบล้ำสมัยซู สามสิบห้า เท่านั้นอิหร่านยังทำ เอ็ม โอ ยู กับซาอุรัสเซียและจีนเสริมแกร่งทั้งทางเศรษฐกิจทั้งทางทหารกปอนกับมีการค้นพบบ่อน้ำมันใหม่ไม่กี่ปีก่อนอิหร่านจึงมีโอกาสผงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจในตะวันออกกลางอย่างไม่ต้องสงสัยไม่เพียงเท่านั้นอิหร่านยังเชิญเจ้าชาย เอ็ม บี เอส มาเยี่ยมกรุงเตหะรานเพื่อกระชับมิตรไมตรีอีกไม่นานซาอุก็น่าจะเสริมเขี้ยวเล็บจากรัสเซียโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศเช่น เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย เพื่อป้องกันการรุกรานจากโลกตะวันตกด้วยเช่นกันต่อมาวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกหก ดร.ปฐมพงศ์ยังเปิดเผยถึงสถานการณ์ต่อเนื่องของอิหร่านซึ่งส่งผลอย่างสำคัญไปยังสหรัฐอเมริกาว่าอเมริกาเจอดีเข้าแล้วสื่ออิหร่านรายงานว่าหลังจากอิหร่านและซาอุจับมือการสร้างสันติภาพในตะวันออกกลางอเมริกาส่งเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ไปตะวันออกกลางทันทีเพื่อที่จะบอกให้อิหร่านและซาอุรู้ว่าพวกเองสามัคคีกันแบบนี้ถามกสระอูหรือยังกสระอูไม่พอใจที่พวกเองจับมือกันหลังจากนั้นเรือดำน้ำมาการก็ถือโอกาสแวะไปที่ช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของอิหร่านและทำลับๆล่อๆกองทัพเรืออิหร่านเห็นเข้าก็รำคาญจึงบีบให้เรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ของมากันโผล่ขึ้นมาสวัสดีครับกับกองทัพเรืออิหร่านเหนือผิวน้ำรายละเอียดไม่มีมากกว่านี้ครับคงจะโดนอิหร่านขู่ว่าจะยิงถล่มด้วยตอร์ปิโดจมก้นทะเลกระมังนอกจากนี้ในวันเดียวกันดร.ปฐมพงศ์ยังโพสต์รายงานถึงเหตุการณ์ในยูเครนที่ยังสู้รบกับกองทัพรัสเซียด้วยว่าระเบิดลงที่สี่เมืองหลักของยูเครนเช้าวันนี้ข่าวเช้าวันนี้ระเบิดลงที่เมืองหลักของยูเครนก็คือซาโปริเซีย ดนีโปเปตอฟ คาคอฟ และเคียฟเพราะการโจมตีของรัสเซียหลังจากกองทัพรัสเซียใกล้ยึดเมืองบักมุตให้หมดสิ้นแล้ว สหรัฐดิ้นพล่าน ปูตินสั่งเคลื่อนขีปนาวุธทันสมัยไปคิวบาจ่อหลังบ้านแล้ว หลังซ่าขู่รัสเซียห้ามแตะต้องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ จากกรณีที่มีรายงานว่ากระทรวงพลังงานสหรัฐส่งจดหมายแจ้งเตือนไปยังรัฐวิสาหกิจพลังงานนิวเคลียร์รอสอะตอมของรัสเซีย ว่าอย่าได้แตะต้องเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่มีความเปราะบางของอเมริกาภายในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียของยูเครน ซึ่งถูกกองทัพรัสเซียเข้าไปยึดเอาไว้เมื่อหลายเดือนก่อน ต่อมาวันนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกหก ทาง Blockdit World Update ก็ได้รายงานว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซีเรียขอความช่วยเหลือรัสเซีย ส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดยักษ์ให้กลุ่มทหารรับจ้าง พี เอ็ม ซี ก่อการร้าย ไอ เอส ที่ฉากหลังผู้ชักใยก็คือสหรัฐอิสราเอลใช้เวลาแค่ เก้า เดือนกลุ่มก่อการร้ายเป็นปุ๋ยทะเลทรายไปเกือบหมด ตั้งแต่ทัพหนีไปทำสงครามต่อในเยเมน อีกส่วนสหรัฐเพ่นมาหนุนรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลยูเครนเดิม หลังจากพ่ายแพ้ยึดครองซีเรียล้มเหลวแล้ว ก็ต้องการหาดินแดนใหม่สำรองในยูเครนตอนใต้ หวังจะสร้างดินแดนสำรองอิสราเอลสอง ขับไล่ชาวสลาฟรัสเซียออกไป แต่ที่นี่ไม่ได้ง่ายเหมือนขับไล่ที่ชาวปาเลสไตน์เจอ เพราะหมีเขี้ยวตันสนับสนุนชาวสลาฟยูเครนให้ต่อสู้ปกป้องดินแดนตนเองจนกลายเป็นสงครามนาน แปด ปี มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สหรัฐก็เข้าไปติดตั้งอุปกรณ์พิเศษในเครื่องปฏิกรณ์โรงไฟฟ้าซาปอริเซียที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป นอกเมืองในอิเนอร์โฮดา อ้างว่าเป็นการบำรุงรักษาและการปฏิบัติงานแบบใหม่สร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน เป็นการอำพรางข้อตกลง New START ด้านนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย เพราะแท้ที่จริงแล้วซอฟต์แวร์เทคโนโลยีอุปกรณ์เหล่านี้คือการพัฒนายูเรเนียมเสริมสมรรถนะสำหรับหัวรบนิวเคลียร์ที่จะติดตั้งกับขีปนาวุธพิสัยกลางที่วางแผนตั้งฐานยิงในภูมิภาคดอนบาสเล็งกรุงมอสโกภายหลังเคลียร์แย่งดินแดนชาวสลาฟในโดเนตและลูฮันได้เรียบร้อยแล้ว มีนาคมปี หกห้า รัสเซียก็ปฏิบัติการทางทหารในยูเครน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียเมืองเอโนโฮดาจึงเป็นเป้าหมายแรกๆที่ถูกกองทัพรัสเซียบุกยึดควบคุมได้เบ็ดเสร็จ โดยกองกำลังผสมแม้จะมีกำลังพลมากกว่า แต่ต้านทานทหารรัสเซียไม่ไหว ต่อมาสหรัฐและกองกำลังผสมในยูเครนพยายามโจมตีอาวุธหนักปืนใหญ่และโดรนพลีชีพใส่เตาปฏิกรณ์เพื่อโยนบาปให้รัสเซียสร้างความหวาดกลัวไปทั่วยุโรปถึงอุบัติเหตุนิวเคลียร์ แต่ก็ไร้ผลเพราะไม่มีใครเชื่อทำให้สหรัฐผิดหวังที่จะปกปิดการเคลื่อนย้ายนิวเคลียร์มาโรงงานแห่งนี้ ต่อมารัสเซียก็ตัดการเชื่อมต่อจากโครงข่ายไฟฟ้าของยูเครนเพื่อป้องกันเหตุร้าย กันยายนปี หกห้า กองกำลังผสมที่เพิ่งฝึกกลับมาจากอังกฤษ หกร้อย นายถูกสั่งบุกยึดคืนโรงงานแห่งนี้โดยใช้เรือเร็วข้ามแม่น้ำดนีเปอร์ แต่ถูกกองทัพรัสเซียใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบจมเรือเร็วพร้อมทหาร เก้าสิบ นาย กลายเป็นอาหารป่า พวกที่เหลือหนีแตกกระเจิงหันหัวเรือกลับไป ส่วนพวกที่ว่ายน้ำขึ้นฝั่งมาได้ก็ถูกจับกุมเป็นเชลยทั้งหมด ตุลาคมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า แอนเดรีย เฟอร์คิล ผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมนิวเคลียร์กระทรวงพลังงานสหรัฐ ส่งหนังสือถึงผู้อำนวยการบริษัทนิวเคลียร์รอสอะตอมรัสเซียระบุว่าสหรัฐได้ส่งออกเทคโนโลยีและข้อมูลทางเทคนิคนิวเคลียร์ไปยังยูเครนเพื่อใช้ในโรงงานไฟฟ้าแห่งนี้ มีนาคมปี หกหก กระทรวงพลังงานสหรัฐเจ้าเก่า ส่งหนังสือข่มขู่บริษัทรอสอะตอมรัสเซียอีกครั้ง ว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียมีเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่มีต้นกำเนิดและข้อมูลที่ควบคุมการส่งออกโดยรัฐบาลสหรัฐจึงอย่าแตะต้องหรือเปิดเผย เช่น การเข้าถึงครอบครอง ควบคุม ส่งออก จัดเก็บ ยึด ตรวจสอบ ส่งออกซ้ำ จัดส่งถ่ายโอน คัดลอก จัดการเทคโนโลยีหรือข้อมูลทางเทคนิคดังกล่าว หรือสั่งการหรืออนุญาตให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน โดยหน่วยงานของรัสเซียที่ไม่ได้เป็นผู้รับมอบอำนาจจากกระทรวงพลังงานสหรัฐ เพราะเป็นเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่อ่อนไหวด้านนิวเคลียร์ มีซอฟต์แวร์และเทคโนโลยีอยู่ภายใต้การควบคุมการส่งออกของสหรัฐ ถ้ารั่วไหลไปจะมีการถูกนำไปใช้บ่อนทำลายผลประโยชน์และความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ ถ้าพลเมืองรัสเซียหรือหน่วยงานใดๆที่ฝ่าฝืน จัดการกับเทคโนโลยีนิวเคลียร์ดังกล่าว จะผิดกฎหมายของสหรัฐ ด้านบริษัทรอสอะตอมรัสเซียไม่สนใจและไม่ได้ตอบกลับจดหมายดังกล่าว เพราะแคว้นซาโปริเซียก็ได้ทำประชามติแยกเอกราชจากยูเครนไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียตามรัฐธรรมนูญแล้วตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทรัพย์สินเทคโนโลยีนิวเคลียร์ของโรงไฟฟ้าแห่งนี้ก็เลยกลายไปเป็นของรัสเซีย เมื่อมีหลักฐานแน่ชัดเป็นหนังสือว่าสหรัฐลักลอบเคลื่อนย้ายเทคโนโลยีนิวเคลียร์ไปที่ยูเครน จึงเป็นการผิดข้อตกลง New START ช่วงนั้นประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินจึงลงนามระงับข้อตกลงนิวเคลียร์กับสหรัฐทันที แล้วก็เคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์ไปติดตั้งที่เบลารุส เล็งพิกัดเป้าหมายชาตินาโต้ในยุโรป จะพร้อมยิงได้ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม หกหก เป็นต้นไป เป็นหลักฐานสำคัญที่ถูกเปิดโปง ดังนั้นการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนจึงเป็นการตัดไฟนิวเคลียร์ตั้งแต่ต้นลม และรัสเซียก็ตอบโต้ โดยส่งระบบขีปนาวุธทันสมัย ระบบต่อต้านอากาศยานเครื่องบินรบ ผ่านเกาหลีเหนือไปติดตั้งยังคิวบา ประตูหลังบ้านสหรัฐ โดยทำเงียบๆมาระยะหนึ่งแล้ว ตลบหลังยูเครน คว่ำแผนจี้เครื่องบินรัสเซีย เผยพิกัดส่งขีปนาวุธ สิบสอง ลูก รัวถล่มสนามบิน ทำผู้บัญชาการทหารเคียฟเสียชีวิต จากกรณีเมื่อวานนี้ ยี่สิบ เมษายน หกหก สำนักข่าว เว็บไซต์ Top Core ได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่ เอ พี ยู พยายามจี้เครื่องบินของ Russian Aerospace Force แต่กลับเปิดเผยพิกัดของกองทัพยูเครน ทำให้ถูกขีปนาวุธถล่ม หน่วยบริการพิเศษของยูเครนทำสงครามลูกผสมกับรัสเซียมานานนับ สิบ ปี ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่หลังจากเคียฟประกาศรางวัลสำหรับการยอมจำนนของนักโทษทหารรัสเซียพร้อมอุปกรณ์ พวกเขาก็เริ่มมองหาชาวรัสเซียผ่านทางอินเทอร์เน็ต พยายามติดต่อสื่อสารกับพวกเขาและชักชวนพวกเขาให้ได้ หนึ่งในเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้รับการรายงานต่อสาธารณะโดย Security Service of Ukraine ซึ่งกำลังสืบสวนอยู่ หน่วยงานรายงานว่าในเดือนเมษายนถึงกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทหารยูเครนหลายคนพยายามเกลี้ยกล่อมนักบินรัสเซียคนหนึ่งให้ทรยศต่อประเทศของตน โดยไม่แจ้งให้ผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองหลักของกระทรวงกลาโหมยูเครนหรือ เอส บี ยู ทราบเกี่ยวกับการกระทำของพวกเขา อย่างไรก็ตามทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามสถานการณ์ของตัวแทนของกองทัพยูเครน และปฏิบัติการพิเศษเพื่อยึดเครื่องบินข้าศึกจบลงด้วยความล้มเหลวครั้งใหญ่ เอส บี ยู ได้สอบสวนสถานการณ์ทั้งหมดของการโจมตีด้วยจรวดโดยกองทัพรัสเซียอย่างรอบคอบที่สนามบินคานาโตโวในภูมิภาคคิโลโวกราดซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เนื่องจากการกระทำที่ไม่ได้รับอนุญาตของผู้แทนกองทัพยูเครน จากการสอบสวนความรับผิดชอบในการยิงกระสุนโดยรัสเซีย ตกเป็นของทหารยูเครน ซึ่งเป็นผู้เปิดเผยพิกัดที่ขีปนาวุธของกองทัพรัสเซียจำนวน สิบสอง ลูก บินเข้าแทนที่เครื่องบินรบของรัสเซีย ควรสังเกตว่านักบินของรัสเซียควรจะจี้เครื่องบินรบและลงจอดในดินแดนที่ควบคุมโดยเคียฟ โดยจำลองสถานการณ์ฉุกเฉินต่อหน้าผู้มอบหมายงานชาวรัสเซีย หลังจากนั้นจะมีการประกาศการจับกุม จากนั้นเขาและครอบครัวก็จะได้รับเงินจำนวนมาก สัญชาติ เอกสารใหม่ และโอกาสในการอาศัยอยู่ในประเทศยุโรป แต่นักบินก็ไม่ได้เข้าข้างศัตรู แต่ได้รายงานทุกสิ่งที่จำเป็น และในช่วงเวลาดังกล่าว ผู้ก่อการร้ายชาวยูเครนได้โจมตีด้วยขีปนาวุธที่สนามบินดังกล่าวเป็นผลให้ผู้บัญชาการหน่วยทหารเสียชีวิตและทหารบาดเจ็บ สิบเจ็ด นาย เครื่องบินขับไล่สองลำถูกทำลาย รันเวย์เสียหาย อาคารและเทคโนโลยีเกิดความเสียหาย และผลที่ตามมาอย่างร้ายแรงของการปฏิบัติงานสมัครเล่นของบุคลากรทางทหารใน เอส บี ยู นั้น ถือเป็นอาชญากรรมและเกินกำลังหรืออำนาจโดยทางเจ้าหน้าที่ทหารแห่งประมวลกฎหมายอาญาของประเทศยูเครน เคียฟเละรัสเซียส่งโดรนทิ้งระเบิด หก เมืองยับพร้อมกันกลางดึกสื่อรีบปกปิดความเสียหายทั้งที่เหมือนแทบเหลือแต่ซาก ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกสิบหก สำนักข่าว Top War News รายงานว่าสื่อยูเครน รายงานเหตุระเบิดในเคียฟ ซิโตเมีย และเมืองอื่นๆ หลังจากมีการแจ้งเตือนการโจมตีทางอากาศในตอนกลางคืน เสียงระเบิดดังขึ้นในหลายพื้นที่ของยูเครนในคืนนั้น สื่อยูเครนและสื่อสาธารณะบนโซเชียลรายงาน ในเวลา แปดนาฬิกาตามเวลามอสโก มีการประกาศแจ้งเตือนการโจมตีทางอากาศทั่วยูเครน จากนั้นมันก็ถูกยกเลิก แต่เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ก็ดังขึ้นอีกครั้งในเมืองหลวงและภูมิภาคของเคียฟ การบริหารการทหารในภูมิภาคเคียฟประกาศภัยคุกคามของโดรนโจมตี จากนั้นแอนดริวเยอร์มาร์กหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดียูเครนเรียกร้องว่าอย่าเพิกเฉยต่อการแจ้งเตือนการโจมตีทางอากาศ ในไม่ช้าข้อมูลเกี่ยวกับการระเบิดก็ปรากฏต่อสาธารณชนในเคียฟ ตามที่สำนักงานประธานาธิบดีของประเทศยูเครนได้กล่าวอ้างถึงก็คือเสียงของอุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศ ต่อมามีการประกาศเตือนภัยทางอากาศในภูมิภาคซูมี ซิโตมี วินิสตา เทอร์โนพิล ครีเมนิสกี้ และลวีฟของยูเครน ประชาชนชาวยูเครนจำนวนหนึ่งรายงานเหตุระเบิดในเมืองซิโตมีด้วย สื่อของยูเครนไม่ครอบคลุมถึงผลกระทบที่ตามมาของการมาถึงเนื่องจากในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมารัฐบาลเคียฟได้เซ็นเซอร์ข้อมูลอย่างรุนแรงเกี่ยวกับผลที่ตามมาของการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนของรัสเซีย ต่อพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของยูเครนจำได้ว่ากองทัพรัสเซียโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนที่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางทหารตั้งแต่เดือนตุลาคม หกห้า เพื่อเป็นการตอบโต้การก่อวินาศกรรมหลายครั้งที่ดำเนินการโดยหน่วยบริการพิเศษของยูเครนในดินแดนของรัสเซีย นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวทางทหารของรัสเซียยังรายงานการระเบิดอย่างหนักต่อคลังกระสุนของกองพลทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบหก ของกองทัพยูเครนในพื้นที่ของซาริชนีและทอสกอยในทิศทางของครีเมนสกอยเห็นได้ชัดว่ามีระเบิด เอฟ เอ บี สองร้อยห้าสิบ สอง ลูกถูกทิ้งในโกดัง